แต่ว่าแต่ว่าบ้านนี้เว้าแล้วก็มีนั่นอยู่เจ้าพอปวดเอวหลายดีผู้เฒ่าลูกเต้าบ่นั่นบ้านนี้
เอาเหยียบเอวให้พ่อนี่ไปมันเดี๋ยวนี้
บ้านนี้มีเงินอยู่เด้มีเงินอยู่เด้บ้านนี้ซื้อน้ำส้มด้วยบ้านนี้เฮาเอ้า
หือ
โอ้มีเงินเสียมสมติบีบให้กันมีเงินนั่นบ่คือแบกกันแต่ว่า
เออเออ โอ้ย
แบกเงิน
โอ้ถูกกูดอก
เอาเอาเอากูเบิ่งกันเอา
เด้เงิน
อะไรมึงอีกอ่ะ
หลายบ่
หนี
เอาให้เบิ่งกันแหน่
พวนพวนน่ะ
โอ้โอ้ปาดตัวเงินอิหยังกันล่ะเงินกาโมติ
ป้า ขนาด ให้
บ้าสิ
อือ
เงินเที่ยคักๆนี่ทีละเด้
อันนี้เงินอันนี้เงินเมียไว้แต่ลูกมึงเด้ไปส่งให้เขา
ให้เราเต็มว่านเนาะให้ซารถเขาเมียจะว่าสองหมื่นที่ว่านนี่
ครับ
สิ้นเดือนนี้ให้แม่นฝากไปให้เขาเด้อ
ไม่ไปฝากให้
เอาแม่สายมึงเด้ฝากลงไปให้เขา
เออไม่ใช้ฝากไปให้เนี่ยเฮ็ดตุ่นมันย่ามมันอ้าปากลิ้นอุดปากคือกันอยู่ท่านี้ไหมแต่เมีย
อืม แม่น
นี่ท่านี้ลิ้นอุดปากคือกันซะแล้วกินนี่
ใส่กระดาษขาเศร้าเลยค่ะพอเบิ่งกันนะโอ้ปาดมาแหล่แท้โอ้เศร้าโอ้เศร้าตัวนี้แม่
เศร้าเหรอ หนี
เศร้าแล้ว
ใส่เข้าขออนุญาตเส้นเบิ่งนะมันเต้นบ่ได้เต็มที่ย้อนว่าเป็นสิพี่น้อง
เออ
โอ
ขาบาดบาง้ไง
ยขาบาดพี่น้องนี่เด้อเพิ่นไปเหยียบแก้วใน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 สาไปดูดน้ำพี่น้องแต่คลิปนั้นผมบ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งครับเพราะว่ามัน
เกี่ยวในหน้า เหยียดไหล
เลียดหลายโพดครับผมบ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งอีก
ถ้ากันนะบาดเด็กไปเท่าไหร่โอ้
บ่เลิกหนัง
อืมเลิกอยู่ตัวคือว่าเหยียบ
บ่ไปเงียบ
เศร้าทีนี่
เศร้าเหรอ
เต้นได้เต็มที่ว่ามื้อนี้
โอ้มื้อนี้ มื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้เต้นที่ว่ามื้อนี้เอาเล่น
ที่นี่หนี
เออขันยามหาเต้นนี่เต้นเต็มที่เห็นบ่ว่านคือย้อยๆหย่องๆเจ็บนี่ที
เศร้าเหรอ เก็บนี่ไหม นี่ไหม
ไม่เศร้าแล้วบ่
นี่เศร้าเหรอ
โอ้เศร้าแล้ว
มื้อนี้หน้าตาสดชื่นพี่น้องรูปหล่อเลยครับหน้ารูปหล่อเลยก็เกลี้ยงคอนรอนเลย
มีบาทเงินเงิน
ทางบัตรฮะ
เฮ้ยเงินหน่อยวะ
เพิ่นสิด่ามาเฮาหลาย
ซื้อน้ำส้มสไป
เอานับเบิ่งเงินคนไปยัน
โอ้ยโอ้ยปกัน
ถามมันมีเงินใบใดเท่าใดแน่อยู่หั่นมีเงินจักบาทใบหยังใบหยังถามมันก็ดู
เงินยี่สิบบาท เงินบาทนับมึงอะ นับมึงมีเงินบาท
ใบสีแดงใบอีหยังนี่มันสิใบสีน้ำเงินใบหยังสิ
มึงพอนับมึง
บ่หนี
เอา
มึงรับมึงดอก
เอาเอานับ
หนึ่ง
หนึ่งพัน
ใบร่องเงาะ
ใบยังนี่
ใบร้อย
โอ
พับไปดีนะมึงพับให้
้ โอ้รู้จักตัวใบลอยนี่ใบลอยตัวนี้ใบลอยอยู่รู้จักอยู่พี่น้องใบลอยอยู่
ร้อย
มึงฝากกันตัวอีสองร้อย
โอ้ สองร้อยอืม
โอ้รู้จักสองร้อยพี่น้อง
อืมใบเงินดูดิ
อันนี้ค่าน้ำมัน
เออ
อันเก็บไว้
เออ
เบรกเก็บพัน
เออเส้นเขาเมาเศร้านี่
เอ้ยค่าค่าน้ำมัน
เออ
น้ำเขา
อืม
อย่างว่าเงินก็นับสองร้อยอยู่บัดใบที่สามมาเจ็ดพันพะนะ
นี่เก็บพันหา
อืมพันห้า
แหมไปพันห้าพะนะพี่น้อง
เจ็ดพันหก
เจ็ดพันหกมันนี่เจ็ดพันหก
สองแรกคือถืออยู่ว่ะ ต่อมาบ่ถือจักอันเลย
อันนี้ห้า อันนี้ห้าโคสี่พัน
เออ
จบพอละ
ใส่ใส่แล้วล่ะ
อัน
รวมแล้วเป็นเงินจักบาทย้อนบัดนี้เนาะ
ร้อยสามสิบเยอะ
อืม
เอาไว้แบบเพิ่นก็ดูเพิ่นก็สิบสี่เพิ่นก็ดูว่ามันเงินจักบาทรวมแล้วให้พ่อเฮียนสิไปใส่
เออ เบิ่งแล้วหนึ่ง
สิไปใส่นี่
สองใบสามใบ
เออนับเบิ่ง
สี่ใบห้าใบเอาหกใบ
เบิ่งนี่ หกใบ
ลงไปเนาะ
อืมหกใบ
เป็นเงินจักบาทหกใบ
เป็นเงินบาทเลยล่ะไหนเบิ่งให้เบิ่งคิดเลขมันก่อน
ยังยังไม่ไม่ได้ปิว
นะ
ลมลมสิปิวลมสิปิวบ่เห็นเจ็บไว้นะ
เออ
สามพันสิบหก
ฮะ
สามพันห้าร้อยบาท
สามพันห้าร้อยห้าสิบบาท
เออ
เงินหกร้อยนี่พี่น้องถามว่าสาม
เงิน
นี่
พันหกร้อยบาทพะนะ
เยอะ
อันเงินใบพันเอาไปใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ใบร้อย ห้า หก
เจ็ดแปด
เอา
เจ็ดบะมี่
เงินมีหกใบมีแปดเจ็ดบ่มีไฟเงี้ยมันมีเจ็ดมันมีหกใบแต่ว่ามันนับได้แปดใบแต่ว่าเจ็ดใบบ่มี
หกใบ เอาเพิ่ม
หมายความว่าไงวะเขาบ่เข้าใจเลยนี่
ร้อย สี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบบาทพี่น้อง
ทั้งหมดเนี่ย
แมน
เอ่อ
เป็นว่าจังสั้น
อันนี้แหละ หนึ่ง
ก็ย้อนบ่บ่แปลกดอกไปซื้อน้ำเขาเขาบ่ทอนเงินให้เงินหน้าร้อยแก้วได้แก้วเดียว
สามสี่ ห้า แปด เก้า สิบ
อยู่อยู่ตลาดงัวว่าติ
เอ็ด สอง
ก็ย้อนเขาเอิ้นเสียออกเสียออกกันเนาะ
เงินห้าร้อยเนาะ
สี่ห้า
นั่นก็
เงินห้าร้อยบอกไปซื้อน้ำให้กินไปว่าซั่นบ้าปัดดากไว้ไว้มาแต่ว่าบ่กล้าไปถามเอาแล้วแต่มันซื้อใส่แล้วเนาะ
เจ้าซื้อบังไดเนาะ
เออ
เขาได้ซ้ำเงินปากสร้างแล้วเนาะ
เออ
ก็ย้อน
เขาก็จะเอาให้เจ้าของมาถาเดี๋ยวมึงส่งกันนี่
พี่น้องอยากให้เงินอย่าให้ไปซื้อกินเลยให้ผู้ใหญ่ไปซื้อกินแล้วเก็บให้ได้พี่น้องก็สั่นเน่าในได้เดี๋ยวนี้
กันเขาเดี๋ยวมึงส่งเขาก็สินับเงินอยู่ล่ะเพิ่นนี่เอาน้ำแล้วก็ไปเลย
ไปเลยบ่จักเนาะ
ไปเลยคนมันบ่หน่อยหน่อยเนาะ
แนวคนบ้าเนาะแนวคนบ้าเนาะ
เออ เขาก็ยอมให้อยู่ดอกแต่ว่าคนมันหลายมันบอกย่างเข้าไปน้ำมูงัวแล้วก็ผู้เขายังเงินให้ก็อย่าหาบ่เห็นตัว อืม
เออ
คนหายเอาว่าไปซื้อมันโลกมันแค่คนไหม
น้ำมันก็ขวดละสิบบาทนึงแล้วในสนามงัวเจ้าเงินไปห้าร้อยที่ล่ะ
น้ำพวกเนาะ
เอ้ย
บ่ได้ขึ้นติ
บ่ได้ขึ้นแล้ว
น้ำน้ำพวกขวดไงพุ่นไหม
สิไปถามผู้ใดร้านใดล่ะบัดนี้
นั่นล่ะฉายาเสียออกเสียออกซุหมู่พญศรีเอิ้นพี่น้องก็ย้อนอันนี้แหละไปซื้อน้ำเงินไปห้าร้อยไปซื้อน้ำได้มาได้ขวดเดียวคนหลายแต่หลายเนาะจักวันไหนเป็นวันไหนเนาะ
อืม โอ
ไปซื้อร้านค้าซื้ออยู่ร้านค้าจักร้านไหนแล้ว
้ยซื้อร้านค้า เออไปไปกล้าไปถามไปกล้าไปหา
แม่น
เอาเสียแล้วก็แล้วไปเท่านั้นละสนดอกถือว่ามันกินน้ำขวดละห้าร้อยก็พอเนาะ
คนลงไปไอ้ซื้อน้ำเดาพวดหามัวหวนหวน
เออ เออ
ฟังอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้ไอ้ซื้อน้ำแล้ว ปักแม็กไอ้พูดละมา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 ซื้อแม่งกู
อืม
พวดซื้อมาซื้อพวดกูต่อเมื่อต่อได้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 พวด ล้างมาครับอัน อันเพื่อนเนี่ยนะหาฟันเนี่ยนะ
อืม
ไอ้ไม่บุกละ หาปัญหา เอาต่อต่ออีก ป้า คน หัวงาม
ย่ามไปตลาดบ้านนี่กันเพิ่นหาซื้องัวจนเอิ้นมามาดิ
หาเบิ่งว่าเลย
เอิ้นมามาดิลากขึ้นรถพุ่นดิ
ไปหาซื้องัว
เออถึงเวลามาแล้วบ่มาหมู่ดิ
โอ
อ้ายเพิ่นนำหากันมันค่อยฆ่ากันอยู่พุ่น
้ ไอ้แม็กไง
เออ เขาก็ว่าหิวข้าวธรรมดาสิมาเลยสามโมงสี่โมงจ้ะ
โอ
มาขึ้นแล้วเที่ยงพุ่นแล้วมาได้
้ คุย
ลี่เขาตัวกันนี่
ลี่
เออลี่หาไล่สดอยู่พุ่นไกลๆพุ่น
มีอัน อันหัวสูงไม่เห็นข่อย
ที่โอ้งัวสูง
โอ้งัวสูงคนมันน้อยมันบังเนาะแม่นบ่
มันบังติ
มันบัง
แม่นบ่ล่ะ มันบัง
ควายตัวนี้ให้นี่เขาแหลมนี่ งัวควายนี่ตัวนี้ให้นี่มัน คนว่าอย่าไปไกลเลยไกลไอ้พวกนี้รู้ไปเลยเด้บ่เห็นบ่จักก็รู้ไปงัวก็บ่สนนี่
ที่
อืม
ถือขวานแล้วหัว
แต่ว่างัวก็รู้จักตัวพี่บ้า
งัวจักอยู่คนเดียวสิ
คนรู้จักแนวสิเนาะงัวเนาะ
เอาไม่ต้องแตนต่อนี่เอา นั่งอยู่เตียงกันนี่ เออนั่งอยู่เตียงจังซี่
แตนนี่
เออ ถ้าพ่อใหญ่ไปนั่งเตียงเลี้ยงควายเนาะเลี้ยงงัวเนาะแตนตอดพ่อใหญ่นับโตก็บ่ได้เรียนนี่แล้ว
แต่ตัวว่า
มาดิ มากับมันนี่ ให้มันนั่งตัวตอนหั่งแตนเลย
<laughs>
แตนก็บ่ตอดพ่อใหญ่ก็นั่งอยู่ไกลๆพุ่นแล้ว
แตนบ่ตอดเลย
แตนบ่ตอดงึดนี่งึด
ปาด เงิดเจ้าเงิดบ่
คันว่าบ่ตอดเขาว่าแม่นเฮ้ยจักตอดบ่ตอดบ่จักไว้แต่ว่าเหียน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  แมงวันกัดกูว่าเหียนมันว่า แมงวันกัดกูว่าซั่น แมงวันกัดว่านะว่าแม่งบาดนี่ว่า แมงวันกัดกูว่าเขาว่า
โอ้ยกูจะเอาไปนั่งใจไกลห้างแตน
นั่งเต็งสิเลยนี่นี่หั่งจ้ะแตนล่ำ
<laughs> เหี้ย
นั่งสิเลย
เอ
นี่นี่มัน้นั่งเนี่ยแตนอยู่เสีย กูก็นั่งจังซั่นกูขาหยับมากูเลยนั่งหยับหนีแตนหลุมแต่มันแล้วแต่บ่ตอตอบบ่ตอดไม่แต่ว่าเหียนเหียนเหียนแมงวันตัวหานี่กัดกูว่าพันว่า
เออ เออ
ว้าด เลยบางคนนึงก็ เว้ย
ห้องตายแล้วเว้ยเจ้
หูแดงเบิดเลยน้ำตอด
นี่ แม่นสิล่ะแม่นี่ติ แมงวันติตอมตัด
ครับ
มันมาบางวันเราบ่ใกล้ๆมันเลยบัดนี้
โอ้มันว่าบางนี่หยาบมึนคักเนาะว่า
ห่วย เลี้ยงหยามก็พอได้อยู่ละ
โอ้คันงัวหีขึ้นนี่เขาต้องไปมันติดเสื่องติหีขึ้นบ่ล่ะ
มันจะขึ้นมันจะเสื่อง
แม่ครับ
มันมันมันมีมันมีหลายวิธีบ่งัวจะมันอยากเสื่องมันมีอาการหลายอาการบ่ยามงัวจะเสื่อง
อาการนี่คือห้อง
ห้องดู
ห้อง
มันห้องลักษณะใดมันห้องคือบ่ฟังกันล่ะ
ไม่ห้องตีหนึ่งเอาเบิ่งกันล่ะตีสอง
เออ
ตีสี่ตีหนึ่งคนบ้าฟังโอ้
มันห้อง มันห้องว่าได้งัวติดเสื่อง
ฟังก่อน
อืม
ฟังอยู่นี่ล่ะ
เอาเบิ่งถึงแล้วตีสี่ห้องสามห้ากินกินแดกมึงน่ะ
อืมนี่ขึ้นแล้ววะจี
เม่เอ๊ะฮะ
อืม เบิดขึ้นได้จีบ้านนี้
มันก็โอ้บอกแมงเลย
กูนอนมารับแล้ววะจี
นั่งบ่รับ
คือน้ำงัวงัวมันติดเสื่อง
โอ้ยไปหน้าละ
นั่นแจ้งแต่ว่าติ
อืมแจ้งกับเสื่อมบ่ได้เด้ขึ้นแห้งเนาะ
ฮะ
ต้องมือแรงกูแล้วมื้ออื่นเช้ากูแล้ว
มันยังไม่เท่าติ
นี่มันขันมันขึ้นขึ้นนี่ตีหนึ่งตีสองขึ้นวานครับพุ่นแล้วตอนแรกร้องหกโมงทุ่มหนึ่งพุ่นละเสื่องได้เสื่องได้
มันเสื่องได้เห็นบ่ โอ้เป็นจังซั่นติงัว
ครับ
โอ
สิเสื่อง้เลยบ่ได้บ่ติด
ไว้ไว้เอา
นอกจากโค้มโต
ฟังอย่าง
เออ
เสื่องแมงลงกูออกเลยวะ
ไหว
เสื่องควายลงไป
โอ
ลูกออกอ้ยู่
ยอย่าไปบ้านะไปเสื่องควายออกมาก็เป็นบักหยังบ้าครับคนนี้ตอนนี้
โอ้ย มันก็บักแอกเขาเลยบัดนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออกแอกก็ติ
อืม
อ่าบักบังบาลาน
นี่ไปหาเสื่องงัวเด้อพี่บ้า
โอ
พี่บ้านี่
้ย
มีแต่พี่บ้านี่ไปหาเสื่องงัวนี่บ่ไปทัวเนาะ คือสิเป็นพี่บ้าจ้ะนี่
โอ้ยบ่แม่นดอก
ใส่ยกเบิ่งก็ดูเขายกเบิ่งขี้ตะแลกก็ดูคนพงไปพี่น้องหมดนะครับขี้ตะแลกกับดากมันอันซ้ำร่องเดียวกันบ่มีทางวิ่งพี่น้อง
ทั้งนี้ล่ะ
ทางนี้ ปาด
เอออื มแม่มึงเฮ้ย
กีตาแลจะได้ดักกันจังซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยแหล่คือกันล่ะ
<laughs> มันจะสั่งแท้
เอ้ย ยังตกล่ะ แม็กบ่รีพอติ
แต่ว่าดีได้มาบีบเอ็นเก่งกันล่ะมันบ่เอ็นเก่งเก่ง
เก่งบ่
นี่ว่าจะบีบเอ็น
เอาบีเบียนให้พ่อแสงมึงก็รอ
เนาะ
บ่บ่
เอาท่าได้ก็ลูก
ห่วย
บ่มัก
เออพอนั่นเด้มื้อเช้านี่อืม โอ้ยมันเจ็บหลังปวดเอวแห้งสุขภาพไปเฮ็ดมื้อเช้านี่ ดมเคียงนี่ล่ะเดี๋ยว
เปลี่ยนกันบีบก็ได้ก็ย่านเสียเปรียบกัน
นั่นล่ะ นี่บีบก็ได้ เนาะ
เดี๋ยวโอเคก่อน ได้คลิปมึงละแล้ว
โอ้ย
เริ่มแล้ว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  เอาบัดนี้สิบีบเอ็นให้พ่อให้พ่อเหียนตี บีบไปเอาบีบไปไหนบีบท่าไหนบีบไป
เออเอ้ยอย่ามารอเห็นจังซี่ลูก มันเจ็บเอ้ยมันมียังไงแต่ว้าย เฮ้ย
ไม่อย่าไปค้ำหำพอ
อุ้ยครับหำ คนจีน
คนสิเห็นอย่าอายคน
อืมเอ้ย
เขาสิว่าเป็นกระเทยดอกค้ำหำ
อืม
เอา
เว้ย
ทุยจังได๋เดี๋ยวนี้
โอ้ยมียังไงเถอะซุปเปอร์เน่งเอ้ย
มีแห้งคักบ่
อืมโอ้ย
โอ้ย
นี่ละลูกศิษย์มีพ่อเบิ่ม เป่าไปแล้วล่ะ
เบิ่มเอาเด้อเบิ่มบ้านไหนดีครับว่าเบิ่มเบิ่มเบิ่มเลย
โอ้นี่เด้อาจารย์อยู่บ้านเอียงกว่าว่า
มันปังสัตว์
มันเอาแห้งตัวปลาปลาสั่น
เออ บ้านลุงศาสตร์นั่นแหละอาจารย์เพิ่น
ลาบีเอ็นเป็นติ
ว้าย เอียงยังไปหากันเลยดิ เดี๋ยวหดน้ำมนต์มาดิว้าย โอ้มีแห้งเว้ย อืม
กดจุดเป็นบ่ล่ะกดจุดเป็นบ่เปิดร่มเปิดร่มเปิดเล่นบ่
เป็นเป็นเบิดซุแนวเว้ยเฮ็ดคือมันเฮ็ดดีดีมื้อยามแลง
เฮ็ดให้เจ้า
เออ
เอาให้กดจุดก็ด้วย ป้าดบ่แม่นคนจิตแลเด้พี่น้องท่านนี้มีคนจิตแลเด็กน้อยอยู่ครับแต่ว่า ขี้ตะแลดำขี้หินนี่แหละครับพี่น้อง เออเพราะว่าบ่แม่นคนจิตแลได้เดียวไปเล็กน้อยอยู่ครับ เพราะท่านนี้มีคนจิตแลแต่ว่า มันดำพอยังดำบ่
โอ้นี่แหละมันเก่งคักหลาย
จิตแลดำจังซี่ครับ
โอ้ โถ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 บัดนี้สิมีแห้งให้แก
ใส่ปล่อยจุดไปเลยวิธีปล่อยจุดให้ลมมันเดิน
อืม วาบเลย
คนว่าหลายก็ได้ย้อนอยู่พอเหียนก็ใส่ได้อยู่
โอ้ยใส่ได้ตัวกันคนหลายใส่บ่ได้
แต่คนหลายรูคนในพี่น้องมิตรจิโช
กันคนหลายบ่ได้กับผู้อื่นมากันก็พ่อนี่โว้ยหูโพดยำกันสองคน
เออ
ก็มาบ่นเนาะมื้อเช้าก็ไปมื้อเช้าไปยังบ่นเนาะสองบ่ตี
ซ่อมรถ
พูน
ตี
เออมันสิหูโพดกันอยู่สิเบิดมือก็บ่ได้ว่ากัน บอกหยังก็เฮ็ดตัว บอกบีบเองก็เฮ็ดบอกตักน้ำไม่กินก็ตัก แต่ว่าคนหลายอย่ามาเอิ้นอย่ามาคุยเลยแท้ๆไอ้ผู้สาวมาหลายๆตกไก่ครับ
บาดนี้ปล่อยปล่อยลมแล้วก็ไล่ไล่ไล่ยังไงเล่าน้ำแน่เนี่ย
โอ้ยเก่งโพดบ่ต้องบอกบอกว่าเฮ็ดเพิ่นนี่เออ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 อา อาโอ้ ตะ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  เอ้าโอ้ยโอ้ย
โอ้ โอ้บีบกันกันอยู่พี่น้องตอนนี้
โอ้ย ป้าดเนี่ยสนองไปขาดอยู่จังบ่
โอ้เฮ็ดดีแต่เนาะเฮ็ดดีเลย
ดี อืมนี่
เฮ็ดดีแต่แต่ว่า
เออ
บักลาไปเรียนมาเสร็จเรียนบีเอ็นนี่ไหม
สอนแล้วเออ นี่ปอตี
นั่นล่ะ
อืม
ไปเรียนนำผู้ใดเรียนบีเอ็นเนาะ คันบ่บอกบ่กล้าบีบนำเด้อว่าสิบอกก่อน
แล้วอาจารย์เบิ่ม
ไปเรียนนำผู้ใดมาบีเอ็น
เบิ่ม
เราสอนติ
ครับ
ให้เบียบจั่งซี้เด้อบักหลาเด้อว่าติ
ครับ
เฮ็ดจั่งซี้เด้อ พอได้มีวิชาติดตัวแม่นบ่
ครับ
อ้าลิ้นอัดปากผู้รู้บ่คือลูกแท้วะ
เฮ้ย
คือเมียเหรอ
จับไปบาดดิ
ผู้เมียก็ปากบานซะเนี่ยหาคนคือกันได้เนาะครับเนาะป๊าด
อ้าแต่ว่าเศร้ายายว่า ยายว่าคือกันคักคักแนม
พ่อใหญ่ศรี โอนพ่อใหญ่อั่นพ่อใหญ่เหียนคนคอมเมนต์มาว่าเอ้าคันว่าคนเชียงใหม่เป็นหยังคือจั่งเว้าลาวโปกๆชัดเจนแท้มันเป็นคนบ้านแอวมองอำเภอเมืองขอนแก่นพี่น้อง
พ่อ พ่อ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 
เมียมันเป็นถามคักๆแล้วว่าเป็นคนบ้านแอวมองย้ายไปขายสิ่งขายของอยู่อำเภอเมืองเชียงใหม่ซื่อๆพะนะ เออก็ยอมมันได้กันซั่นดอกว่าอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ ไปขายกล้วยบ้านตองอเต็ตองอติละบ้านศิลาตองอเนาะ
ครับ
อะไรกัน
ได้ได้กันพอเขาคนเอ็มไปบ้านแอวมองเด้ โอ้แล้วบ้านคนเชียงใหม่อีหลีอีหลอตั้งแต่คนเชียงใหม่คนบ้านเฮาไปขายของอยู่พุ่นซื่อๆ
ปี
เออ โอ้ยไม่แห้งอาจจะ เออ เออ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 
ตอนนี้หมอเอ็นกำลังบีบเอ็นให้
โอ้ยมันนวงมันบีบีให้แท้
พ่อเหียน
เออตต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 
โอ้มีแห้งติซั่นสิมีแห้งติ
ตึงมีแห้งตึงเออ
โพดโพแล้ว
โอ้
ได้ย้อนครับ
เออว้าบัดนี้
มึงเออมึงเออมึงเออจะหาแตกดิ
มันเจ็บลูกหลา
เอานั่งนั่งเอาบ่ได้นั่งลงนั่งไปช่วยเฮียน
มึงจะ มึงจะมึงจะแตกดิ
เอาอะไรยกไล่เฮ็ดเฮ็ดไรเฮ็ดไร
พ่อไม่นี่
เออ
เบามันบ่ม่วนเบา
ไม่เดียว
ท่านี่บ่ม่วนท่า
มึงแข่งเขาวะ
เออ
บ่เอาท่านี่
โอ้ยน้ำลายไงตากู
โอ้ยน้ำลายฟงใส่ตาไปนี่
เฮ้ย เอานางลงบนละ
แม่งเอ้ยกูกู กูจะขนาด
โอ้ย